เอาจ๊อบ กลับมาแล้วเหรอ
ครับพี่ เออ เธอพี่ นี่กุญแจรถครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ที่ให้ผมยืมรถอ่ะ
มาขอบจงขอบใจอะไรวะ เองไม่มีรถกลับบ้านเองมายืมรถพี่มันก็ถูกแล้วนี่
กลับบ้านทั้งทีเนี่ยพี่ก็ต้องมีรถดีๆขับไปอวดชาวบ้านเขานะพี่ เป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้องมีหน้ามีตาใช่ไหมพี่
อ๋อโอเคเข้าใจละ งั้นพี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ไป
คือว่าเย็นนี้พี่ผมว่าจะพาเพื่อนไปกินข้าวที่ร้านพี่อะครับ พี่ช่วยจัดเมนูเด็ดๆให้ผมหน่อยได้ไหมพี่
ได้ดิ
พี่ตาลครับ คือว่า เรื่องค่าอาหารนะครับพี่ ผมขอเซ็นไว้ก่อนนะพี่ แต่ถ้าเงินเดือนผมออกอะพี่ผมจะรีบมาจ่ายให้พี่เลย
ได้สิ เดี๋ยวพี่จะจัดเมนูเด็ดๆไปให้จ๊อบเลย รับรอง เหมาะสมกับฐานะจ๊อบแน่นอน
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ไปละ
ลูกพี่กูนี่ไม่เคยทำให้กูผิดหวังจริงเลยเว้ย
บรรยากาศร้านนี้ดีมากเลยเนาะ
ขอโทษที่มาสายนะจ๊อบ
ไม่เป็นไรเลย
เออจ๊อบ เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาอีก2 คนนะ แก คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่ฉันไม่ได้บอกแกก่อนอะ
โถ แค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนแกเนี่ยก็เหมือนเพื่อนฉันนั่นแหละ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม งั้นฉันสั่งให้เด็กเสิร์ฟอาหารแล้วนะ น้องครับ เสิร์ฟอาหารหน่อยครับ
แม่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 น้องจ๊อบ น้องนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ดูสิ พาพวกพี่มากินร้านอาหารดัง แถมวิวสวยแบบเนี้ย นี่แสดงว่าช่วงเนี้ย ธุรกิจของรุ่งน่าดูเลยละสิ
โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่วุฒิ ก็แค่กำไรจากธุรกิจโปรเจกต์เล็กๆเนี่ยพี่ อ้าวพี่ตาล นี่พี่มาเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยพี่
น้องชายพี่มากินข้าวร้านพี่ทั้งทีพี่ก็อยากมาเสิร์ฟเอง จะได้มีหน้ามีตาไง เออเมนูเนี่ย พิเศษมากเลยนะ พี่ว่าเหมาะกับจ๊อบที่สุดอะ
ทุกคน ใจเย็นก่อนนะ นี่แค่เอาเดิมนะเดี๋ยวมีเมนูที่เด็ดกว่านี้มาเสิร์ฟแน่นอน ใช่ไหมครับพี่ตาล
คุณจ๊อบครับ ร้านผมเนี่ยยังมีเมนูเด็ดๆอีกเยอะแยะเลยแหละ แต่ ดูจากสถานะการเงินและความน่าเชื่อถือของคุณจ๊อบตอนนี้เนี่ย ผมคิดดูแล้วว่าข้าวผัดเนี่ย น่าจะเหมาะสมกับคุณจ๊อบที่สุดแล้วครับ
เฮ้ยจ๊อบ แกไม่มีเงิน แล้วแกจะมาสร้างภาพออกหน้าเพื่อ เนี่ยค่าข้าวผัด ฉันจ่ายให้ก็แล้วกัน ฉันไม่กินแล้วนะ ขอตัวก่อนเสียเวลา
เตย เตย
จ๊อบ จริงๆนะพี่ยังไม่ค่อยหิวนะพี่ขอตัวกลับก่อนละ
พี่วุฒิพี่ ไอ้
ฮัลโหล ซาชิมิกุ้งมังกรบ้าอะไรล่ะ ซาชิมิกุ้งแห้งอะสิไม่ว่า <laughs> แหมเอาข้าวผัดมาให้ฉันกินนึกได้ไงวะ พวกแกสองคนเนี่ยไม่ต้องมาแล้วนะเสียเวลาเปลืองค่าน้ำมันเปล่าๆอ่ะ
นี่พี่ตาล พี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ ถ้าพี่ไม่อยากช่วยผมอะพี่บอกผมตรงก็ได้ พี่ทำแบบเนี้ย ผมขายขี้หน้าคนอื่นเขานะพี่
ขายขี้หน้างั้นเหรอจ๊อบ นี่แกไม่ได้เรียนรู้อะไร จากการกระทำของเพื่อนๆบ้างเลยเหรอ
หืม จ๊อบ ข้าวผัดจานนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ฉันว่า กินข้าวที่นี่มันไม่ค่อยได้ feel อะ ฉันว่าเราไปหากินอะไรที่ร้านอื่นกันดีกว่าดิฉันเลี้ยงเอง
ก่อนหน้าเนี่ย ที่แกบอกพี่ว่ามีเพื่อนเยอะ แล้วแกดูตอนนี้สิ ไหนล่ะเพื่อนแก จ๊อบ แค่คนรู้จัก มันใช้คำว่าเพื่อนไม่ได้ทุกคนหรอกนะ จ๊อบ ทำตัวเป็นคนหน้าใหญ่ กับคนที่ เขาไม่เห็นเราเป็นเพื่อนเนี่ย บางทีเวลาเราล้ม ในสายตาเขา เราก็ไม่ต่างอะไรกับหมาตัวหนึ่ง แต่กลับกัน คนที่เห็นเราเป็นเพื่อน ต่อให้เราลำบากแค่ไหน เขาก็ไม่รังเกียจเรา แต่คนที่ไม่เห็นเราเป็นเพื่อน แค่ข้าวผัดจานเดียว เขาก็หนีเราไปหมด
ผมเข้าใจแล้วครับพี่ ต้องขอบคุณข้าวผัดจานนี้นะครับ ที่ทำให้ผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
นะ แกเข้าใจก็ดีละ เมื่อกี้คุณบอกว่า จะเลี้ยงข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้น เลี้ยงผมด้วยคนได้ไหมครับ
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลย
งั้นไปกันเถอะ เชิญก่อนเลยครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนแกคนเนี้ย นิสัยดีพี่ชอบว่ะ มีแฟนยังวะ
ยังเลยพี่
ดีเลย พี่ว่าพี่เจอว่าที่พี่สะใภ้แกแล้วว่ะ
ไปกันนะพี่
<laughs>